สวัสดีค่ะ อยู่กับเกมยิงปลา Fortune King ค่าย JILI นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ น้องพกทุนมาที่ 500 บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกัน bet 3เลยทุกคนล็อกเป้าหมายกันไปเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ตัวปลายังไม่ออกมาทุกคนเหมือนมันจะเปลี่ยนด่านนะคะ รอตัวปลาออกมาก่อนละกัน เกมนี้อย่างที่น้องเคยบอกทุกๆ รอบเลยทุกคนว่ามันกำลังเป็นที่ฮิตเป็นที่นิยมในหมวดเกมยิงปลานะคะ ใครที่อยากลองนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดที่ใต้คลิปมาได้เลย หรือว่าจะเป็น @bm79 กันเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ชื่นชอบเกมยิงปลานะคะ น้องก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวด้วยนะคะเห็นไหมว่ามันเปลี่ยนด่านจริงๆ ทุกคนอ่ะกดรอไปเลยทุกคนค่ะแป๊บเดียวเหลือ 200 กว่าบาท มาสิงโตมา สิงโต Lion Dance มาทุกคนค่ะ Lion Dance มา100สุดท้ายแล้วโอ้โหแตกใครได้สวยงามทุกคนค่ะ105 บาทสุดท้าย100สุดท้ายได้ Lion Dance มา โชะไปดอกแรกโอ้โหไม่ถึง100ด้วยดอกแรกอ่ะอ้าว45 บาทอ่ะโชะไปดอกที่2ปังโอ้โหได้น้อยทุกคนค่ะ bet 3นะคะ เปิดเกมมาแบบนี้ถือว่าสวยเลยได้ตัวโบนัสขึ้นมานะคะ เกมนี้นะคะมีชื่อว่าเกมยิงปลา Fortune King นะคะ ทุกคนค่ะอยู่ค่าย JILI นะคะ อยู่กับอีแล Channel เช่นเคยนะจ๊ะทุกคน มา โอ้โห180และมาอีก75เป็น255โชะไปอีกหนึ่งรอบนานๆไปเลยพี่ ลูกพี่ไปนานๆเลยลูกพี่ลูกพี่ไปนานๆเลยลูกพี่อ้าวตัวคูณมาขอคูณ5เลย375คูณ5อ้ายได้7ไอ้ได้ นี่คูณ3ได้พันนิดๆทุกคน1,125ค่ะ105 บาทสุดท้ายตีได้ขึ้นมา 1,000 ทุกคน มาไปกันต่อเลยทุกคนค่ะ ตามต่อที่ Lion Dance เลย ตามต่อที่ตัวโบนัสตัวแจ็คพอตที่ Lion Dance เลยทุกคน 1,000 ฉันก็สู้มาพันสุดท้ายกับ bet 3จะให้ใคร จะให้อี bet 0.2ไหม นั่นกูว่าละตัวบ่ถือตายแต่หวย โอ้โหมา ไปเวลคิงก็ได้ ไปปลาอื่นๆก็ได้ เกมนี้ทุกคนค่ะปลาตัวเล็กตัวน้อยที่มันแจกน้อยๆอ่ะออกมาเยอะมากจริงๆทุกคนแต่ต้องจิ้มให้โดนนะคะ เพราะว่าส่วนมากก็จะออกปลาตัวไซส์กลางมาก็คือพวก ปลาฉลามปลากระเบนปลาการ์ตูนอะไรออกมาแบบนี้นะคะ มาทุน500วันนี้ทุกคนมาเวลคิงลูกยังไม่เข้าเวลคิงเลยนะวันนี้ โอ้โหปลาการ์ตูนมา เข้าหน่อย โอ้โหปลาการ์ตูน โอ้โหฉลาม โอ้โห เกมนี้ค่อนข้างที่จะดูดเงินทุกคนค่ะ น้องจะพูดบ่อยมากนะว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะดูดเงินนะคะ แต่ถ้าแตกนี่คือนางแจกสิทธิ์สุดฤทธิ์สุดเดชเลยอู้เว้าผิดเว้าถูกอยู่ มา200สุดท้ายได้ปลาฉลามมา93ค่ะเวลคิงหน่อยลูก เวลคิงทำงานหน่อยมา อีตัว Lion Dance Lion Dance มา100กว่าบาท100กว่าบาทสุดท้ายฉันจะสู้ไม่มีใครยิงด้วย มา ให้เถอะ ให้ฉันเถอะ ให้ฉันเถอะ โอ้ตังกูจะหมดเลย24 บาทสุดท้าย Lion Dance ใจร้ายมากแม่ มาอ้าวสวยงามค่ะ สวยงามจ้า Lion Dance แจกมาทุกคนค่ะ9บาทสุดท้ายกับ bet 3โอ้โหแจ็คพอตลงที่ฉันจ้า แจ็คพอตลงที่ฉันจ้า9บาทสุดท้ายทุกคน เกือบจะเอาตัวไม่รอดเลย มาแจ็คพอตมา Lion Dance มาเต้นไปเรื่อยๆเลยลูก ไปยาวๆเลยก็ได้ ไปยาวๆเลยก็ได้ โชะไป ตอนนี้120แล้ว ขึ้นมาอีกไหมมาอีก60มาอีกโชะไปโอ้โหถึงพันเถอะ แล้วก็แจกตัวคูณ5ด้วย มาอีก90ค่ะ270แล้ว โชะไป เข้าอีกไหม อ้าว165เลยเอามาอีกจ้าโชะไปเลยว้าวมันเหมือนยิ่งนานยิ่งเยอะนะทุกคนเหมือนยิ่งนานยิ่งเยอะนะตัวประทัดอะใช่ไหมใช่แหละโชะไปนะเห็นไหมตอนที่มารอบแรกอะมันได้นิดเดียวเองโอ้โหตอนนี้ขึ้นมา765แล้ว โชะไปจริงด้วยทุกคนยิ่งอยู่นานยิ่งออกเยอะทุกคนค่ะตัวประทัดมา180แล้วโชะไปอีกโชะไปอีกตัวคูณไหมเบิร์ดจอย945ทุกคนมา9บาทสุดท้ายโอ้โห มาได้ปลาพายุทุกคนอ้าวเข้า Lion Dance ต่อเนื่องทุกคนค่ะรอบที่3โอ้โหมันไม่มีคนยิงนี่หว่าถึงว่ามาตอนนี้มีทุนต่อแล้วทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะยิงปลาตัวอื่นๆต่อได้เลยนะคะในตอนที่มันเข้า อะไรอะเข้าโบนัสนะคะสามารถยิงปลาตัวอื่นได้เลยถ้าเกิดมีเงินนะจ๊ะเอาเปลี่ยนด่านพอดีทุกคนเปลี่ยนด่านตอนฉันได้โบนัสจะแจกฉันไหมเนี่ยแล้วปลายังออกมาไม่เยอะเลย รอบนี้ได้เท่าไหร่โอ้โห45อุ้ยมาอาแปะมาว่ะทุกคนค่ะอาแปะขวามือมาแล้วไม่มีเพื่อนยิงด้วยมาขออาแปะอาแปะแปะเข้าแปะมาลูกอุ้ยโชว์ไปอีกโอ้โหโบนัสก็จะเอา2ทางเลยเหรอโลภมากจริงๆเลยเรามาโอ้โห เข้าอีกไหมเวลคิงมาอาแปะอาแปะสั่นแล้วทุกคนค่ะอาแปะอยากได้จนใจจะขาดได้แปะมาพร้อมๆกันกับ ตัว Lion Dance ทุกคนมา โอ้โหแจ็คพอตซ้อนแจ็คพอตทุกคนเหมือนฟรีในฟรีเลยฟรีในฟรีมาทุกคนค่ะฟรีในฟรีมาใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามทุกคนค่ะเกมยิงปลา Fortune King นะคะอยู่ค่าย JILI นะคะก็สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดที่ใต้คลิปมาได้เลยหรือว่าจะเป็น @bm79 นะคะตัวคูณมาลูกคูณ5ไปเลยอ้าวคูณ3มาตัวคูณมาอีก ตัวคูณมาอีก จบที่คูณ3ทุกคน 1,500 เลยค่ะ 1,500 เลยแม่แล้วเมื่อกี้ได้ Lion Dance เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ทันได้มองเลยแย่งซีนกันสุดฤทธิ์เลยแย่งกันได้โอ้โหฟรีในฟรีดอกนี้ทุกคนขึ้นมา 4,000 เลยค่ะ เดี๋ยวน้องก็จะขอจบกำไรไว้เพียงเท่านี้ละกันนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะน้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกำไรมา 3,800 เลยค่ะบ๊ายบายจ้า